สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธและสวัสดี ผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องสม A 2 M นะครับ และสวัสดีสาธิกชน ผู้เลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นทุกๆที่นะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้ เสร็จศาสนกิจจากวัด สุคันธารามนะครับวัด ปง หลังจากเมื่อคืนที่จำวัดอยู่ที่นี่นะครับในตำบลตาลชุม อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับและช่วงเช้าก็บิณฑบาต ทำบุญกับญาติโยมเสร็จแล้วหลวงตาท่านก็ออกจาริกธุดงค์ ช่วงเช้าก็สภาพอากาศดีครับ มีชาวบ้านออกมาส่งตลอดเส้นทางเหมือนเดิมครับ และมาช่วงนี้ก็มี พระภิกษุ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านเดินทางมา และได้เจอหลวงตาท่านก็ได้ มาสนทนาธรรมกับหลวงตา ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สอบถามแล้วท่านเป็นพระที่แก่พรรษาฝ่า หลวงตาบุญชื่นนะครับแม้อายุท่านจะน้อยฝ่าหลวงตาท่านก็กอบด้วยกราบด้วยความนอบน้อมนะครับ พระจากสุราษฎร์ท่านก็รับ ด้วยความนอบน้อม ดูครับท่าน ถอดรองเท้าด้วยนะครับท่านเป็นพระผู้ใหญ่เช่นกันนะครับ ถอดรองเท้าในการ รับกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นนะครับหลังจากนั้นก็สนทนาธรรมกัน ก็เป็นแบบอย่างประทับใจครับแบบอย่างที่ดีๆให้ประชาชน ได้เห็นนะครับ ซึ่งใน พระพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็ จะ นับถือพรรษาที่แก่ฝ่าเป็น หลักนะครับไม่ได้ เอาอายุเป็นหลัก หลวงตาบุญชื่นท่านทำ เรื่องดีๆให้เป็นตัวอย่าง แก่พระภิกษุสามเณรประชาชนทั่วไปได้พบเห็นก็จะ เป็นภาพที่ประทับใจครับ ก็นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งบนถนนในจังหวัดน่านนะครับ ที่ท่านจาริกธุดงค์ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นน่านท่าช้างนะครับ ทุ่งช้างครับทุ่งช้างน่านทุ่งช้าง ซึ่งทุ่งช้างก็เป็นอำเภอหนึ่ง จาก จังหวัดน่านเส้นนี้วิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ยตรงนี้เป็นอำเภอท่าวังผาใช่ไหม ต่อไปก็ตรงไปก็จะเป็นอำเภอสองแคว ส่วน อำเภอทุ่งช้างนี่ก็อยู่ฝั่งขวามือนะ ซึ่งก็ดูกันไปครับว่าหลวงตาท่านจะ เดินไปเส้นไหนนะครับ หลวงตาท่านเดินมาใน จังหวัดน่านนี่หลายวันแล้วนะครับ หลายอำเภอแล้วนาน้อยเวียงสาภูเพียง อำเภอเมืองอำเภอท่าวังผาและต่อไปก็สองแควโดยมี ท่าทุ่งช้างอยู่ฝั่งขวาก็ดูไปครับว่าหลวงตาท่านจะไปเส้นไหนเราก็ไม่ได้กำหนดเส้นทางเองนะครับก็ดูหลวงตาท่านจะตัดสินใจจะไปเส้นไหนนะครับ แต่คาดว่าถ้าจะไปทะลุไปทางนู้นก็จะน่าจะไปอำเภอสองแควครับ ก็ต้องดูกันไปนะครับ ในจังหวัดน่านนี้ประชาชน ออกมาเยอะมากครับเป็นประวัติการเลยครับที่ ที่เห็นเห็นมาในทุกๆอำเภอในทุกจังหวัดนะครับจังหวัดน่านนี้ก็ สุดยอดครับประชาชน พี่น้องประชาชน อย่างเงี้ยฮะมาเห็นกันสดๆก็นำถอดเสื้อเลยครับเสื้อคลุม ผ้าปูให้หลวงตาท่านเดิน กราบไหว้ส่วนกราบไหว้ก็มีน้ำก็น้ำถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับหลวงตาท่าน ไม่ได้เจาะจงนะครับ ส่วนปัจจัยนี้ห้ามถวายโดยเด็ดขาดนะครับปัจจัยของมีค่าต่างๆนี่ครับมีนำลูกน้อยมากราบไหว้ด้วยเป็นภาพที่ดีครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจส่วนท่านไม่รู้ก็อย่างกระเป๋าเมื่อกี้วางก็หยิบออกไปก็ประชาชนก็ไม่รู้ครับก็ เอ่อไม่เป็นไรครับหลวงตาท่านจะสอนนะครับท่านจะไม่ ไม่ ดุอะไรครับท่านจะสอนส่วนการถวายก็เช่นกันครับถ้าเป็นของหนักๆก็ให้เอามือแตะไว้วางกับพื้นแล้วท่านก็จะเคาะก็เป็นการ รับการถวายนะครับ ส่วนถ้าเป็นของเล็กๆน้อยก็ยกขึ้นได้ก็ยกขึ้นครับ ส่วนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้นั่งตัวตรงนั่งตัวตรง ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นั่งตัวตรงก็กลัวว่าจะก้มกราบแล้วจะมาโดนตัวหลวงตาท่านนะครับ สุภาพสตรีอย่างเงี้ยก็จะให้นั่งตรงๆไม่ต้องไม่ต้องกราบครับหลวงตาและอีกอย่างหลวงตาท่านก็จะได้ไม่ต้องก้มเคาะ เดินแล้วก็เคาะเคาะให้ครับ วันหนึ่งนี่ เคาะวันหนึ่งเป็นเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นคน <laughs> ก็คิดดูนะสะบัดข้อมือเงี้ยเคาะเงี้ยเป็นวันหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นคนหรือหลายพันคนอย่างเงี้ย แค่เดินตัวเปล่าคนที่มันเดินติดตามหลวงตาท่านนะครับที่เดินตัวเปล่า ใส่รองเท้าครบนะครับใส่รองเท้าครบ บางบางท่านก็ใส่หมวกด้วย หลวงตาท่านเดินเท้าเปล่านะครับแล้วก็สะพายสัมภาระ ที่ท่านธุดงค์ครับก็มีบาตรมีย่ามแล้วก็ต้องเอี้ยวตัวมาทางทางทางซ้ายเนี่ยแล้วแล้วก็ต้องเคาะสะบัดข้อมือเนี่ย ท่านคิดดูว่าหลวงตาท่าน มีความ เพียรความอดทนมากเลยนะครับ แค่คนที่ไปเดินตามหรือเราไปเดินตามเนี่ยเราเดินเฉยๆเนี่ยเดินตามไป ก็ ทนร้อนทนอะไรไม่ได้บางครั้งก็เมื่อยปวดเข่าบ้างอะไรบ้างไป แต่หลวงตาท่านอายุเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามถ้าไม่ใช่ พระ ผู้ปฏิบัติ ความเพียรมีความเพียรมีความอดทนทำไม่ได้ครับ ท่านตื่นตั้งแต่ ประมาณตีสามท่านตื่นเลยนะครับประกอบกิจ ส่วนตัวหลังจากนั้นก็สนทนาธรรมกับญาติโยมที่มารอการใส่บาตร และใส่บาตรเสร็จก็ทำบุญเสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงท่านก็ออกจาริกธุดงค์แล้ว ก็แบบเนี้ย เป็นแบบนี้ตลอดทุกวัน ดูครับประชาชนยังที่นั่งเนี่ยก็ สุภาพสตรีมันก็นั่งตรงๆ ท่านก็เคาะศีรษะให้หลวงตาท่านเมตตานะท่านจะสอนท่านท่านจะไม่มีอารมณ์เสียเลยครับท่านจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับประชาชนตลอด อย่างอย่างในจังหวัดน่านนี่ประชาชนเยอะมากครับ นี่ครับอย่างผ้าที่ปูนะครับถ้าปูแล้วนั่งไกลๆหลวงตาท่านก็จะเดินเข้าไปเหยียบให้แต่ถ้านั่งมาใกล้ๆผ้ามาหลวงตาท่านก็จะถอยหลังมาไม่ไม่เหยียบผ้าไม่ได้นะครับ นี่ครับหลวงตาท่านจะไม่รีบร้อนครับจะ ถ้ามีเด็กมีผู้หญิงตั้งครรภ์หรือ ผู้สูงอายุเนี่ยหลวงตาท่านจะให้เจ้าหน้าที่นำนม ที่ได้รับการถวายจาก ประชาชนเนี่ยที่ใส่รถไว้ท่านก็จะเอามาให้เด็กเลยครับให้เด็กให้หญิงมีครรภ์ให้คน ชรา หลวงตาท่านมีเมตตานะครับ ส่วนน้ำก็เป็นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนำไปมอบให้ ที่ตามสถานที่ต่างๆในท้องถิ่นที่ผ่านเนี่ย มีความประสงค์แจ้งความประสงค์มา ท่านก็เอาไปมอบให้เลยครับ ตลอดเส้นทางจังหวัดน่านช่วงนี้ก็เป็น หน้าท่องเที่ยวกันแล้วนะครับเปิดให้เที่ยวกันได้แล้วก็มีประชาชนจากถิ่นไกลๆมาทราบข่าวก็จอดรถกันข้างทางครับลงมากราบไหว้หลวงตากันเลย ก็จังหวัดน่านก็เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับก็เราชมหลวงตาไปด้วยก็ชมพื้นที่ของจังหวัดน่านด้วยใคร จะมาเที่ยวก็ช่วงนี้ก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ ประชาชนน่ารักครับในจังหวัดน่าน อัธยาศัยดี พูดชาวเหนือครับ พูดภาษาเหนือน่ารัก ผู้เฒ่าผู้แก่กันดูครับ มากราบไหว้หลวงตากันเห็นภาพแล้วประทับใจครับ ประทับใจในจังหวัดน่านจริงๆเลยครับและขอขอบพระคุณนะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆบางครั้งเราก็โทรไปขอข้อมูลจากท่านท่านก็ให้ มาด้วยความเต็มใจครับและก็ ภาพข่าวต่างๆเราก็นำมาเสนอข่าวประชาสัมพันธ์ให้กันนะครับจังหวัดน่านและจังหวัดทุกๆที่นะครับที่หลวงตาท่านไปเราก็จะพยายามแบบเนี้ย บอกกล่าวกัน ให้ ประชาชนทราบในพื้นที่ต่างๆเราก็ไม่ได้ทราบทุกอย่างนะครับเราไม่ได้ทราบทุกที่วัด ชื่อวัดชื่ออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็ ต้องถามจากเจ้าหน้าที่ผิดไปบ้างก็ขออภัยนะครับขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมากดติดตามไว้นะครับช่อง Som A 2 M เย็นๆเราจะแจ้งให้ทราบนะครับหลวงตาท่านจำวัดที่ไหนนะครับจะได้ไปตักบาตรทำบุญกันสวัสดีนะครับ